เรื่องย่อละคร สูตรรักแซ่บอีหลี เป็นเรื่องราวของโรงงานผลิตน้ำปลาร้าแซ่บไหมของนำพล ที่กำลังประสบปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า เล่นงาน จนทำให้โรงงานขาดทุนย่อยยับ แถมยังถูกคู่แข่งอนวัตเจ้าของน้ำปลาร้าแซ่บปากเวอร์ ซึ่งอนวัตเคยเป็นอดีตลูกน้องคนสนิทที่ขโมยสูตรน้ำปลาร้าไป เขาคอยโจมตีเพื่อหวังจะฮุบกิจการของนำพล ทำให้คิริน ลูกชายของนำพลต้องรีบเดินทางกลับมาจากเมืองนอก เพื่อมากอบกู้กิจการของพ่อ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ ทำให้น้ำปลาร้าแซ่บไหมเป็นที่หนึ่งในตลาดน้ำปลาร้าให้ได้ และในขณะที่ธุรกิจน้ำปลาร้าแซ่บไหมและน้ำปลาร้าแซ่บปากเบอร์กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด คิรินจำเป็นต้องตัดงบบริจาคให้กับบ้านเติมฝัน บ้านเด็กด้อยโอกาสที่นำพลเคยบริจาคเงินให้เป็นประจำทุกปี เพื่อพยุงกิจการให้ดำเนินต่อไป เป็นเหตุให้พลอยใสผู้ดูแลบ้านเติมฝันไม่พอใจ เธอจึงตั้งตนเป็นคู่ปรับกับคิริน งานนี้เมื่อน้ำปลาร้ากลายเป็นชนวนความขัดแย้งทางธุรกิจ จนนำไปสู่ความรักระหว่างเขาและเธอ เรื่องราวชุลมุนวุ่นรักที่แซ่บนัวจึงเกิดขึ้นห้ามพลาดชมละคร สูตรรักแซ่บอีหลี ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาหนึ่งทุ่มตรง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องเราค่ะ